เต้นแรงกว่านี้ได้ปะ
ร้านเพลินชัย ครับ
How you like that?
อุ้ยแสงดีนะ เห็นป่ะทุกคนมันติดเวลาในการถ่ายทำ
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งเพราะว่าขี้เกียจตัดต่อไทม์ไลน์ก็จะเป็นแบบนี้ วันแรก ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> ดูเป็นแบบพยายามปะ
เหมือนแม่พาลูกมาเที่ยวอ่ะ
สวัสดีครับแม่
ถึงแล้ว เต้นเร็ว อันนี้คืออะไรอะลอลิซา love me เหรอ
ลิซ่า
Myself, I know I have enemies.
ได้ของแถมนะครับ เขียนจดหมายให้พี่ลิซ่า พับเสร็จแล้ว เมจิเป็นคนพับ
ไม่ได้พับเอง พี่โยไม่แรงเลยอ่ะ เต้นแรงกว่านี้ได้ปะ ขอแรงแค่นี้ สองสาม
จากนั้นก็ไปที่ Trust Cafe ไปคนเดียว
Come meet you with my bags at the door.
Stop me, yeah. You ain't got anybody, you got me, yeah.
เย้ ขอบคุณครับ
'Cause I don't wanna wait anymore. I love the way you
เจอคนใส่เสื้อคู่นะครับ เนาะเพราะข้าง
ไปคนเดียวจริงหรือเปล่าพี่โย
อะไรนะ
ไปคนเดียวจริงหรือเปล่า
ไปคนเดียวจริง ไม่ไปกับใครหรอก
หนึ่งสองสาม
แล้วก็จากนั้นก็ไป ไปหมูกระทะกับบีเบล
อันนี้คือ everything about Lisa ป่ะเนี่ย
ใช่ Everything about Lisa นะครับ ช่วง Everything about Lisa เมื่อกี้ร้านปิดนะครับ ก็กำลังเดินไป คาเฟ่
Don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเพลินชัยครับ โอเค บ๊ายบาย อ๋อพระ พลาน พลานชัยเหรอ
Más se mueve y tambalea. Malamente.
หนึ่งสอง โอเค อร่อย ฮัลโหลอุ้ยติดคน
ก็ทุกอย่างเหมือนเกี่ยวกับลิซ่าหมดเลย
ใช่เราใช้เวลาการถ่ายทำหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ อุ้ยคู่นี้นะครับ
ไม่จะใส่ไงน่ารักปะ
นึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะ เพลงมันเพลงมันนี่อ่ะ
มันเน่ามากอะพี่อยู่
แต่ไม่เหมือนนะครับ วันนี้เมจิจะมาเต้นเพลงมันนี่ด้วยรองเท้าขนเฟอร์
อืม
ไหวปะ
ดำน้ำเอาไง
เมจิจะเต้นตามบีเบล
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วขอบคุณบีเบล ที่ไปคาเฟ่คือไปกับเมย์ ที่ไหนอะแฟนดอมคาเฟ่ แล้วก็จากนั้นก็ไปที่ Trust Cafe ไปคนเดียว แล้วก็จากนั้นก็ไป ไปหมูกระทะกับบีเบล เราก็มาถึงแล้วนะครับเราต้องซื้ออันนี้ก่อนเข้า โอ้ยมืดอ่ะ
นั่นคืออะไรผู้หญิงคนนั้นหมายถึงว่ารูปปั้น
อ๋อรูปปั้น
อืม
เราจะมาเต้นกันนะครับ
อืม
เพลง
ใครเต้น โอเคเต้นเลยไม่ไม่ไม่
เต้นไหม แมว
ใช่เหรอ
วิดีโออยู่แค่นี้แหละโอเคฝากถ่ายรูปเมย์
อ๋อ แค่เนี้ย
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดอะไรอีกอะ
กดแชร์กด subscribe
เย้ ใช่ไหมน้องแมว น้องแมว
แมวแบบ เหมือนลำไยเรามาก
บอกบอกเราบอกให้หน่อยว่าอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe เขาไม่คุยกับพวกเราเลย
Get the head before I let you get the tail.
ลิซ่าทุกคน
ใครอ่ะ
จีซูทุกคน จีซูดีออร์
Dior.
คลิปก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เราก็มากินข้าวกันต่อ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
Love the way you feel. I came here to drop some money, dropping all my money.
จิบน้ำ